ครับ สวัสดีครับผม กลับมาพบกับพี่ลินอีกครั้งใน GUSTO DIY นะครับ ในวันนี้เลยจะพามาพับจรวดค้างคาวนะครับผม หรือจรวดผีเสื้อนะครับ ไปเริ่มกันเลยนะครับ เพื่อไม่ให้การเสียเวลา เตรียมกระดาษ A4 พับครึ่งนะครับ เสร็จแล้วเราก็พับครึ่งอีกทีหนึ่งนะครับผม ทบออกมาอย่างนี้อีกทีหนึ่งนะครับ เสร็จแล้วเรากลับด้าน ก็พับตามได้เลยนะครับ จากครึ่งแรกนะครับ ตอนนี้ก็คือเป็นครึ่งหลังนะครับ โอเค ก็พยายามรีดให้เรียบนะครับ เสร็จแล้วเราพับเป็นแนวทะแยงอย่างนี้นะครับ จากมุมบน มาชนมุมล่าง แนวทะแยงอย่างนี้นะครับ หรือใครมีใบไม้บรรทัดก็เตรียมมาได้เลยนะครับผมก็มันจะได้ตรงนะครับ เสร็จแล้วเรากลับด้านนะครับ ก็พับตามแนวเดิมได้เลยนะครับ นะฮะมันก็จะง่ายขึ้นโอเค ก็พยายามกดรีดให้เรียบนะครับ เสร็จแล้วเราก็พับเป็นฉากอย่างนี้นะครับผม นี่ฮะ เป็น 45 องศา ทั้งสองด้านเลย กลับด้านมาทั้งสองด้านเลยนะครับนี่ฮะ เสร็จแล้วเรากางออกนะครับ นี่ฮะ พับส่วนหัวปลายหัวลงมาบรรจบกับส่วนฐานด้านล่างนะครับโอเคครับผมก็รีดให้เรียบกดให้เรียบนะครับ เสร็จแล้วเราพับมุมด้านบนตรงนี้นะฮะ มาบรรจบกับมุมตรงด้านในอย่างนี้นะครับ นี่ครับ ตรงนี้ต้องใจเย็นๆนิดนึงนะครับ ค่อยๆทำโอเค ก็กดให้เรียบนะครับ ทั้งซ้ายทั้งขวาทำเหมือนกันเลยนะครับ มุมบนมาบรรจบกับมุมด้านในนะครับโอเค ก็พยายามกดให้เรียบ เสร็จแล้วเราพับหัว ขึ้นไปนะครับ อย่างนี้ มัน จะพอดีเลยนะครับ ตรงนี้นะครับผมกับตรงมุมที่เราพับลงมาเมื่อสักครู่นะครับ เนี่ยฮะ ก็พยายามกดรีดให้เรียบนะครับ เสร็จแล้วเรากลับด้านมานะครับ ก็พยายามกดหัวให้เรียบ พับหัวเข้ามาข้างในอย่างนี้อีกทีหนึ่งขึ้นมาข้างบนอย่างนี้นะครับ โอเค ก็กดพยายามกดรีดให้เรียบนะครับ เสร็จแล้วเราก็ พับ เข้าหากันเพื่อเป็นลำตัว นะครับ อย่างนี้นะครับ โอเค เสร็จแล้วเราก็พับปีก นะครับ ประมาณเอาหรือใครมีไม้บรรทัดก็เอามาวัดได้เลย โดยประมาณก็ประมาณ1 เซนนะครับ นี่ครับผม เสร็จแล้วก็พลิกกลับด้านมาพับปีกอีกด้านหนึ่งได้เลยนะครับ พยายามประกบให้มัน ขนานเท่ากันนะครับ แล้วก็ พยายามกดให้เรียบ นะครับ นะครับผม เป็นจรวดที่ แปลกอีก ประเภทหนึ่งนะครับ จรวดค้างคาว ก็ลองเอาไปทำดูนะครับ เพื่อนๆน้องๆ เป็นจรวดที่ร่อนและกระพือปีกได้จริง สนุกด้วยนะครับผม ก็ยังไงถ้าเป็นประโยชน์ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ติดตาม GUSTO DIY และพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ